บทที่ 7 ช่วยด้วย ฉันกำลังโกรธ ถ้าคุณเป็นคนขี้โมโห และกำลังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่ ก่อนอื่น ฉันขอชมเชยที่คุณมีใจพร้อม ที่จะศึกษาในเรื่องที่คุณกำลังต้องการความช่วยเหลือ ฉันเชื่อมั่นว่าคุณสามารถจะมีชัยชนะต่อความโกรธซึ่งเป็นความบาปและขาดความสมดุลนี้ได้แน่ ความโกรธบางอย่างเป็นบาป แต่บางอย่างก็ไม่บาป ฉันจึงอยากสนทนาถึงทั้งสองอย่างนี้ เพื่อคุณจะได้เข้าใจได้ชัดเจนขึ้น ความโกรธแบบที่ไม่เป็นความบาป พระเจ้าได้ทรงประทานอารมณ์โกรธให้แก่เรา เพื่อเราจะได้รู้ว่า เมื่อไหร่ที่เราหรือใครบางคนกำลังถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรม ความโกรธชนิดนี้เรียกว่าความโกรธแบบชอบธรรม จุดประสงค์ของความโกรธนี้ก็เพื่อกระตุ้นให้เราลงมือทำบางอย่างที่สอดคล้องกับแนวทางของพระเจ้า เพื่อจัดการแก้ไขสิ่งที่ผิดนั้นให้ถูกต้องเสีย เมื่อลูกสาวของเราคนหนึ่งอายุได้ประมาณ 17 ปี เธอมีปัญหาในการคบเพื่อนใหม่ๆ ในโรงเรียนใหม่ที่เธอย้ายไปเรียนนั้น เรามีบ้านอยู่ใกล้ๆโรงเรียน วันหนึ่ง บังเอิญฉันต้องขับรถผ่านหน้าโรงเรียน ขณะที่กำลังออกไปทำธุระบางอย่าง ฉันสังเกตเห็นลูกสาวของเรานั่งอยู่ในสนามหญ้าหน้าโรงเรียนเพียงลำพัง ท่าทางเธอดูเหงามาก ในขณะที่เพื่อนคนอื่นๆวิ่งเล่นกันอยู่ ฉันรู้สึกโกรธขึ้นมาที่เห็นลูกสาวถูกคนอื่นทอดทิ้งแบบนั้น ความโกรธที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นความบาป ฉันตอบสนองโดยการอธิษฐานเผื่อเธอ และขอพระเจ้าทรงประทานเพื่อนให้เธอด้วย แต่ถ้าฉันตอบสนองโดยการเดินเข้าไปในโรงเรียน แล้วร้องด่าเด็กคนอื่นๆ ความโกรธของฉันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ผิด ฉันคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจว่าทุกครั้งที่เรารู้สึกโกรธก็ไม่ได้หมายความว่าเรากำลังทำบาปแล้ว มีสาเหตุมากมายหลายประการที่กระตุ้นให้เราเกิดอารมณ์โกรธ แต่เราจัดการกับความรู้สึกนั้นอย่างไรต่างหากที่สำคัญที่สุด ความโกรธที่ชอบธรรมนั้นมีอยู่จริง ในพระธรรมสดุดีบทที่ 78 เราจะเห็นว่าพระเจ้าทรงพระพิโรธด้วยความชอบธรรมต่อคนที่กำลังนมัสการรูปเคารพ ช่างเป็นเรื่องประหลาดเหลือเกินที่จะไปกราบไหว้บูชารูปสลักจากหิน ทั้งๆที่เราสามารถนมัสการพระเจ้าผู้ทรงพระชน องค์พระผู้สร้างทุกสรรพสิ่งได้ ในความชอบธรรมของพระเจ้า พระองค์จึงพิพากษาลงโทษความอธรรมอย่างนี้ โดยหวังว่ามันจะทำให้พวกเขากลับใจใหม่ และหันกลับมาหาพระองค์ การลงโทษเรื่องนี้ก็เพื่อจะช่วยเหลือผู้คนเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อทำร้ายพวกเขา ความโกรธแบบชอบธรรมจะมีการลงมือเพื่อหาทางช่วยเหลือผู้คนเสมอ นี่เป็นความโกรธชนิดเดียวกับที่เรามีต่อลูกๆของเรา เมื่อพวกเขาทำบางอย่าง ซึ่งเรารู้ว่าจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง เราจะออกอาการโกรธและกล่าวเตือนพวกเขาเพื่อช่วยเหลือพวกเขา เมื่อฉันเดินทางไปกัมพูชาและได้เห็นเด็กๆ อาศัยกันอยู่ตามกองขยะ คอยเก็บอาหารกินจากกองขยะ หรือเก็บเศษแก้วหรือพลาสติกไปขาย ฉันรู้สึกเจ็บปวดใจมาก ฉันรู้สึกโกรธด้วยความชอบธรรมต่อความอยุติธรรมในสังคมแบบนั้น แต่ฉันไม่ได้เอาแต่โกรธแค่นั้น ฉันตัดสินใจทำบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องความอยุติธรรมนั้น พันธกิจของเราซื้อรถบัสหลายคัน แล้วดัดแปลงเป็นห้องเรียน และร้านอาหาร เพื่อจะสามารถเลี้ยงอาหารและสอนหนังสือเด็กๆได้ในแต่ละวัน บนรถบัสยังมีห้องอาบน้ำเพื่อให้เด็กล้างตัวได้ สำหรับคนที่ต้องการเสื้อผ้าใหม่ก็จะได้รับแจก นี่เป็นปฏิกิริยาตอบสนองที่ดี ซึ่งเกิดมาจากความโกรธ พระวจนะของพระเจ้าบอกเราว่า ทางเดียวที่จะเอาชนะความชั่วได้คือด้วยความดี โรมบทที่ 12 ข้อที่ 21 ความโกรธแบบนี้ไม่ใช่ความบาป จริงๆ แล้วเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำ เพราะมันทำให้เราลงมือทำอะไรบางอย่าง หลายคนในทุกวันนี้รู้สึกโกรธความอยุติธรรมในสังคม แต่เขาทำเพียงแค่โกรธ และก็โกรธหนักขึ้นไปเรื่อยๆ เขาใช้เวลาจูงใจคนอื่นให้รู้สึกโกรธตามไปด้วย เพราะคำพูดและท่าทีในด้านลบของเขา แต่กลับไม่ได้ลงมือทำกิจกรรมเชิงบวกใดๆ ที่จะช่วยแก้ไขปัญหา ส่วนใหญ่พวกเขาจะมีท่าทีแบบท้อแท้สิ้นหวัง เขาสรุปว่าคงไม่มีอะไรที่จะทำให้สังคมดีขึ้นได้อีกแล้ว จึงไม่ได้เสียเวลาพยายามทำอะไรอีก แบบนี้คือความโกรธที่อาจแปรเปลี่ยนเป็นความบาปได้ง่ายๆ เด็กหญิงอายุ 13 ปีคนหนึ่ง ถูกคนเมาเหล้าขับรถชนตาย แต่เขาถูกตัดสินลงโทษสถานเบามาก แม่ของเด็กผู้หญิงรู้สึกโกรธมาก แต่เธอตัดสินใจเปลี่ยนความโกรธของเธอให้กลายเป็นเรื่องสร้างสรรค์ โดยการตั้งองค์กรเอกชนขึ้นมาองค์กรหนึ่ง ชื่อว่า MADD ชมรมแม่ต่อต้านการเมาแล้วขับ องค์กรนี้กลายเป็นตัวจักรสำคัญในการผลักดันให้กฎหมายมีบทลงโทษที่หนักขึ้นสำหรับคนที่เมาแล้วขับ แทนที่เธอจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความโกรธและขมขื่น แต่เธอเลือกที่จะเอาชนะความชั่วด้วยความดี ฉันเองรู้สึกโกรธพ่อมากที่กระทำการล่วงละเมิดฉัน ฉันเกลียดเขาและคุกรุ่นด้วยความโกรธอยู่นานหลายปี แต่สุดท้ายฉันก็ตระหนักว่าทางเดียวที่จะเอาชนะความชั่วซึ่งเกิดขึ้นกับฉันได้นั้นก็คือ ฉันต้องทำความดีอะไรบางอย่างเพื่อช่วยเหลือคนอื่น นั่นคือเหตุผลข้อหนึ่งที่ฉันใช้เวลาตลอด 35 ปีที่ผ่านมาในการสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้า และช่วยเหลือผู้คนที่เจ็บช้ำน้ำใจ ชายคนหนึ่งชื่อวิลเลียม วิลเบอร์ฟอร์ด รู้สึกโกรธเรื่องการค้าทาสในอังกฤษเป็นอย่างมาก เขาจึงทุ่มเทเวลาเกือบตลอดชีวิตต่อต้านการค้าทาส และพยายามต่อสู้เพื่อทำให้เรื่องนี้เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วยผู้คนที่โกรธแค้นความอยุติธรรม และต่อสู้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางสร้างสรรค์ขึ้นมา แต่น่าเศร้าที่ประวัติศาสตร์ก็เต็มไปด้วยผู้คนที่โกรธแค้น และเต็มไปด้วยความขัดเคืองใจและขมขื่น แล้วลงเอยด้วยความเกลียดชัง ซึ่งคนเหล่านี้หลายครั้งลงมือทำในสิ่งที่เป็นความเสียหายร้ายแรงแก่ผู้คนเป็นอันมาก ทุกยุคทุกสมัยมีความอยุติธรรมเกิดขึ้นเสมอ ยุคของเราก็ไม่ต่างกัน แต่การปล่อยให้ความโกรธแปรเปลี่ยนไปเป็นความเกลียดชังไม่ใช่คำตอบ ความเกลียดชังเป็นอารมณ์ที่รุนแรง ความเกลียดไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย มันเป็นอารมณ์ที่เรียกร้อง มันเรียกร้องให้มีการทำร้ายคนที่ถูกเกลียดนั้น ความเกลียดเริ่มมาจากความโกรธ มันใช้พลังงานเพื่อดำเนินชีวิตของคุณไปจนหมด มันกัดกินคุณเหมือนเชื้อโรคที่ลุกลาม และทำให้ความคิดและคำพูดของคุณเต็มไปด้วยความเกลียด มันทำให้คุณขมขื่น จงเกลียดจงชัง อารมณ์บูด และใจร้าย มันทำให้คุณเป็นคนที่พระเจ้าไม่สามารถใช้การได้ ถ้าคุณเคยประสบกับความอยุติธรรมและถูกทำร้ายมาแล้วในชีวิต อย่าทำให้วงจรนั้นหมุนต่อไปด้วยความเกลียดอีกเลย คำตอบเดียวสำหรับความโกรธก็คือการยกโทษ การยกโทษให้คนอื่นนั้นค่อนข้างจะมีกระบวนการยาวทีเดียว มันเริ่มต้นที่การตัดสินใจว่า คุณไม่เพียงแต่จะเชื่อฟังพระเจ้าเท่านั้น แต่คุณจะให้รางวัลตัวเองด้วยการยกโทษด้วย แต่ขั้นตอนการเยียวยาความทรงจำและอารมณ์ของเรานั้นต้องใช้เวลา ส่วนท้ายของหนังสือเล่มนี้จะเน้นถึงความสำคัญของการยกโทษ และวิธีการปฏิบัติในการยกโทษ ความโกรธของคุณเป็นสิ่งที่ถูกต้องดีแล้ว หรือเป็นสิ่งที่ผิด ก่อนที่เราจะจัดการกับความโกรธของเราได้อย่างเหมาะสม เราต้องซื่อตรงต่อตนเองมากพอที่จะตรวจสอบว่ามันเป็นความโกรธที่สมเหตุสมผล หรือเป็นความโกรธแบบผิดๆ สิ่งใดที่คนอื่นทำต่อเราแล้วทำให้เรารู้สึกโกรธ อาจเป็นเพราะมีบางอย่างผิดปกติในตัวเรา ไม่ใช่ความผิดปกติของเขาก็ได้ การที่เราโกรธไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเสมอไป อันที่จริงคนส่วนใหญ่ที่โกรธง่ายเป็นผลมาจากบาดแผลที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเขา ซึ่งไม่ได้รับการเยียวยาให้หายเลย คนขี้โมโหมักจะโกรธกับเรื่องต่างๆ ที่เราทุกคนต่างก็เจออยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่แล้ว โดยไม่เห็นต้องโกรธ เมื่อก่อนเคยมีอะไรหลายๆ อย่างที่เดฟทำให้ฉันรู้สึกโกรธ แต่เดี๋ยวนี้เรื่องเหล่านั้นกลับไม่รบกวนใจฉันอีกเลย เขายังคงทำอะไรบางอย่างเหมือนเดิม แต่ตัวฉันต่างหากที่เปลี่ยนไป ความโกรธของฉันเป็นผลมาจากการที่ฉันมีปมด้อย ถ้าใครเป็นคนที่มีปมด้อยในชีวิต เขามักจะออกอาการโกรธถ้าคนอื่นไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาคิด รู้สึก หรือพูดออกมา เขาถือว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับเขา คือคนที่ไม่ยอมรับเขา ทั้งๆที่สาเหตุของปัญหาจริงๆ คือตัวเขาเอง ไม่ใช่คนที่เขากำลังโกรธ คนที่มีปมด้อยต้องการให้คนอื่นตอบสนองในทางบวกมากๆ เพื่อจะได้รู้สึกดีต่อตัวเอง พอไม่ได้รับการตอบสนองอย่างที่ต้องการ เขาจึงรู้สึกโกรธ บางครั้งเราโกรธเพราะเราไม่ได้อะไรอะไรอย่างที่ใจต้องการ เรื่องที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้ทำให้ฉันรู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก มันเป็นเรื่องของความใจร้อนและความโกรธ ซึ่งทำให้ชายคนหนึ่งต้องพบกับการสูญเสียอย่างใหญ่หลวง ทั้งหมดเป็นเพราะความโกรธเท่านั้น ของขวัญจากพ่อไม่ทราบนามผู้แต่ง เด็กหนุ่มคนหนึ่งกำลังจะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย หลายเดือนมาแล้วที่เขาแอบอยากได้รถสปอร์ตคันหรูที่จอดโชว์ในร้านตัวแทนขายรถยนต์แห่งหนึ่ง ราคาของมันก็น่าจะอยู่ในวิสัยที่พ่อของเขาสามารถซื้อให้เขาได้ เขาเอ่ยปากบอกพ่อว่าของขวัญที่เขาอยากได้ในวันสำเร็จการศึกษาคือรถยนต์คันนี้แหละ เมื่อวันสำคัญของเขาใกล้เข้ามา ชายหนุ่มก็เฝ้าสังเกตดูว่าคุณพ่อของเขาได้ซื้อรถคันนั้นมาเตรียมไว้หรือยัง สุดท้ายในตอนเช้าของวันสำเร็จการศึกษา พ่อของเขาได้เรียกให้เขาเข้าไปพบในห้องทำงานส่วนตัว เขาบอกกับลูกชายว่าเขารู้สึกภาคภูมิใจเพียงใดที่ลูกเป็นคนดี และเขารักลูกมากเพียงใด จากนั้นก็ยื่นของขวัญซึ่งห่ออย่างสวยหรูให้แก่ลูกชายของเขา ด้วยความอยากรู้และคนกับความผิดหวัง ชายหนุ่มแกะกล่องของขวัญออกดู พบว่ามันเป็นพระคัมภีร์ปกหนังสวยงาม สลักชื่อของชายหนุ่มไว้บนปกด้วยตัวอักษรสีทอง เขารู้สึกโกรธจัดจึงได้พูดกับพ่อของตนเองด้วยเสียงอันดังว่า พ่อมีเงินมากมาย แต่พ่อซื้อพระคัมภีร์ให้ผมแค่นี้หรือ จากนั้นก็โยนพระคัมภีร์ทิ้งไว้ แล้วหุนหันวิ่งออกไปจากบ้าน เวลาผ่านไปหลายปี ชายหนุ่มประสบความสำเร็จในธุรกิจมากมาย เขามีบ้านหลังงามและครอบครัวที่น่ารัก เขานึกขึ้นมาได้ว่าพ่อของเขาแก่มากแล้ว น่าจะกลับไปเยี่ยมท่านบ้าง เขาไม่ได้พบกับพ่ออีกเลยนับตั้งแต่วันสำเร็จการศึกษาเป็นต้นมา ก่อนที่เขาจะเตรียมตัวเดินทางเสร็จ เขาได้รับโทรเลขแจ้งว่าพ่อของเขาเสียชีวิตแล้ว และได้ทำพินัยกรรมยกมรดกทั้งหมดไว้ให้แก่ลูกชาย และเขาจำเป็นต้องเดินทางไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยโดยเร็ว เมื่อเขาเดินทางไปถึงบ้านของพ่อ เขารู้สึกเศร้าใจและเสียใจกับการกระทำของตนเองขึ้นมาทันที เขาเริ่มค้นดูเอกสารสำคัญต่างๆของพ่อ และพบหนังสือพระคัมภีร์ที่เขาทิ้งไว้ ซึ่งยังดูใหม่เหมือนเดิมทุกอย่าง ด้วยน้ำตานองหน้าเขาเปิดพระคัมภีร์ออกดู และพบว่าพ่อของเขาได้ขีดเส้นใต้พระธรรมแมทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 11 ไว้อย่างบรรจง ถ้าท่านซึ่งเป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีแก่บุตรของตน ยิ่งกว่านั้นสักเท่าใด พระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์จะทรงประทานให้แก่ผู้ที่ทูลขอต่อพระองค์ ขณะที่เขากำลังอ่านข้อพระคัมภีร์ตอนนี้อยู่นั้น กุญแจรถก็หล่นออกมาจากด้านหลังของหนังสือพระคัมภีร์ บนพวงกุญแจมีป้ายชื่อร้านขายรถติดอยู่ ซึ่งเป็นร้านตัวแทนจำหน่ายรถสปอร์ตคันที่เขาอยากได้นั่นเอง บนป้ายลงวันที่เดียวกันกับวันที่เขาสำเร็จการศึกษา พร้อมกับข้อความว่าชำระเงินครบถ้วนแล้ว เรื่องนี้ฉันอ่านแล้วรู้สึกเศร้ามาก มันเป็นตัวอย่างที่สะท้อนถึงวิธีการดำเนินชีวิตของเราหลายคนได้เป็นอย่างดี แทนที่เราจะรับเอาของขวัญจากพระเจ้าด้วยใจขอบพระคุณ ถึงแม้เราอาจคิดว่ามันไม่ใช่ของที่เราอธิษฐานขอไว้ แต่หลายคนก็แสดงอาการโกรธและเลิกติดต่อกับพระเจ้าไปเลย อย่าทำเช่นนั้นเลย จงระลึกไว้ว่าพระบิดาของคุณทรงรักคุณมากกว่าที่คุณคิดเสียอีก พระองค์ทรงประสงค์ให้คุณได้รับสิ่งดี ถึงแม้ห่อของขวัญอาจจะต่างไปจากที่คุณหวังไว้ก็ตาม เมื่อเรามีปัญหาซึ่งสะท้อนออกมาเป็นความโกรธแบบผิดปกติ เราจำเป็นต้องเข้ามาเป็นเจ้าของปัญหานั้น เราต้องถือว่านั่นคือปัญหาของเรา และเลิกเอาเรื่องคนอื่น ซึ่งไม่ใช่ตัวปัญหาจริงๆเสีย นานทีเดียวที่ฉันพยายามให้เดฟเป็นคนชดใช้ สิ่งที่พ่อทำไว้กับฉัน โดยการไม่ไว้ใจเขา และพยายามควบคุมเขาไว้ เพื่อเขาจะได้ไม่ทำให้ฉันเจ็บช้ำ ความจริงแล้ว ฉันมีทัศนคติไม่ดีกับผู้ชายทุกคน เพราะผู้ชายเพียงคนเดียวที่ทำร้ายฉัน ฉันรู้สึกว่าชีวิตติดค้างฉันบางอย่าง ฉันจึงพยายามทวงคืนเอาจากทุกคนที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของฉัน ขอบคุณพระเจ้าที่สุดท้ายฉันก็ตาสว่าง มองเห็นสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่ และได้ทูลขอให้พระเจ้าชดเชยในความอยุติธรรมต่างๆที่ฉันได้รับ และพระองค์ก็ทรงกระทำเช่นนั้น ถ้าคุณรู้สึกโกรธ ฉันขอถามคุณข้อหนึ่ง ความโกรธของคุณทำประโยชน์ให้คุณหรือให้ใครหรือไม่ มันช่วยแก้ปัญหาอะไรไหม มันช่วยเปลี่ยนแปลงคนที่คุณกำลังโกรธหรือไม่ ความโกรธของคุณทำให้คุณมีความยินดีและสันติสุขเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คุณเชื่อหรือไม่ว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดพอสมควร ถ้าใช่ แล้วทำไมคุณถึงยังคอยทำแต่สิ่งที่ทำให้คุณเสียเวลา ทำไมไม่ตัดสินใจทำอะไรเพื่อเป็นการให้รางวัลตัวเอง แล้วปล่อยให้เรื่องนั้นผ่านไปเสีย มอบเรื่องราวทั้งหมดไว้กับพระเจ้าด้วยการอธิษฐาน จงละความกระวนกระวายไว้กับพระองค์ และปล่อยให้พระองค์ทรงห่วงใยคุณดีกว่า ปล่อยให้พระเจ้าทรงจัดการกับความไม่ยุติธรรมต่างๆในชีวิตของคุณดีกว่า ในอิสยาห์บทที่ 61 พระองค์ทรงสัญญาว่าจะประทานบำเหน็จเป็น2เท่าสำหรับความทุกข์ลำบากที่เราเคยพบมาในอดีต ฉันชอบการชดเชยแบบนั้นนะ แล้วคุณล่ะ คุณอาจกำลังคิดว่า จอย ฉันบังคับตัวเองไม่ให้โกรธไม่ได้ ฉันเห็นด้วย แต่คุณสามารถทำสิ่งหนึ่งได้ คือแสดงการเชื่อฟังพระเจ้า โดยเริ่มต้นอธิษฐานเผื่อคนที่คุณกำลังโกรธ ซึ่งการทำแบบนั้นจะช่วยคุณได้มาก ต่อจากนั้นให้คุณเอาจริงเอาจัง ในการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในหัวข้อเรื่องความโกรธ พระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิเดชซ่อนอยู่ ซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถทำสิ่งที่ถูกต้องได้ พระวจนะช่วยเยียวยาจิตใจของคุณ พระวจนะเป็นยาสำหรับจิตใจที่มีบาดแผล จงไว้วางใจในพระวจนะของพระเจ้า จงเข้าหาพระวจนะด้วยการคาดหวังและด้วยความเชื่อ ถ้าคุณเกิดปวดหัวขึ้นมา คุณก็เดินไปหยิบขวดยาแก้ปวด คุณทำแบบนั้นด้วยความคาดหวังว่ามันจะช่วยบรรเทาอาการปวดของคุณใช่ไหม จงเข้าหาพระวจนะของพระเจ้าในท่าทีอย่างเดียวกัน ใช้พระวจนะเป็นยารักษาบาดแผลทางอารมณ์ของคุณ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ จงตัดสินใจว่าคุณจะไม่ยอมดำเนินชีวิตแบบคนที่เต็มไปด้วยความโกรธ ถ้าคุณแน่วแน่ในการตัดสินใจของคุณ ปัญหาที่คุณมีอยู่ก็จะได้รับการแก้ไข พระเจ้าจะทรงนำพาคุณในทางพิเศษซึ่งเหมาะกับคุณโดยเฉพาะ เราชอบมองหาสูตรสำเร็จในการแก้ปัญหาของเรา แต่ความจริงนั้นเราจะต้องไว้วางใจพระเจ้า และยอมให้พระองค์ทรงนำพาเราเป็นการส่วนตัว พระคัมภีร์เต็มไปด้วยปัญญาที่จะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงจากความโกรธ การสังเกตพบความโกรธและรีบต่อสู้มันเสียแต่เนิ่นๆ คือวิธีที่ดีที่สุด อย่าปล่อยให้ความโกรธของคุณได้หยั่งรากลงในจิตใจจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ ที่ทำให้คุณจัดการแก้ไขได้ยาก ถ้าคุณเป็นคนขี้โมโห และคุณยอมรับเช่นนั้น และกำลังต้องการความช่วยเหลือ คุณก็สามารถตื่นเต้นได้แล้ว เพราะคุณจะไม่โกรธนานอีกแล้ว คุณกำลังเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งสันติสุขอันอุดม และความปิติยินดีในระดับใหม่ คุณจะสามารถรักคนอื่นตามแบบอย่างของพระเจ้า ซึ่งจะทำให้ฤทธิ์เดชในชีวิตคุณเพิ่มพูนขึ้น คำตอบอ่อนหวานทำให้ความโกรธเกรี้ยวหันไปเสีย แต่คำกักขระเร้าโทสะ สุภาษิตบทที่ 15 ข้อที่ 1 โกรธก็โกรธเถิด แต่อย่าทำบาป อย่าให้ถึงตะวันตกท่านยังโกรธอยู่ และอย่าให้โอกาสแก่พญามาร เอเฟซัสบทที่ 4 ข้อที่ 26 ถึง 27 ดังนั้น พี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ได้กระทำให้เกิดความชอบธรรมอย่างพระเจ้า ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 19 ถึง 20